ำผิวดินนะครับ นี่ผมดึง ดึงน้ำมานะครับ จากนั้นก็คือ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ น้ำ ตัวอย่างน้ำไฟ เดี๋ยวทำการเขย่านะครับ แล้วก็ตรวจเช็คความขุ่นนะครับ ว่าระดับความขุ่น มีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ น้ำจากบ่อบ่อน้ำนะครับ ที่ทางฟาร์มใช้นะครับผม แปดจุดสามศูนย์ เอ็น ที ยู นะครับผม แสดงว่าเกินห้านะครับ น้ำ บ่อพักนะครับ อย่างที่สองนะครับ เป็นน้ำจาก บ่อพักนะครับ ที่ทางฟาร์มดึงมาพักไว้นะครับ เดี๋ยวเช็คค่าความขุ่นนะครับ หนึ่งจุดเก้าสี่ นะครับ ก็ถือว่าต่ำกว่าค่ามาตรฐานนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวอย่างที่สามเป็นน้ำจากถังพักนะครับ ที่ดึงมาจากบ่อพักนะครับ อันนี้สำหรับส่งเข้าเล้านะครับ ให้หมูกินนะครับผม เดี๋ยวเช็คความขุ่นนะครับ สองจุดสี่เจ็ด นะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในมาตรค่ามาตรฐานนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถังพักนะครับ ยังอยู่ที่ สองจุดสี่เจ็ด ก็ค่ายังอยู่ในความขุ่นที่ระดับพอยอมรับได้นะครับผม แต่สีน้ำ จากการทีทน้ำนะครับ ทั้งสามตัวอย่างเข้าไปนะครับ ที่ สาม พี พี เอ็ม นะฮะ ก็ตอนนี้คือ ตั้งทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะมาลองเช็คค่าความขุ่นดูว่าที่น้ำ สาม พี พี เอ็ม ที่เราทีเข้าไปเนี่ย ค่าความขุ่น จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะครับผม ของทั้งสามตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวลองมาจับตัวเลขดูนะครับ น้ำตัวอย่างที่หนึ่งนะครับผม จากที่บ่อบ่อน้ำดิบนะครับ เริ่มต้นที่ แปดจุดสาม เอ็น ที ยู นะครับ หลังจากที่เราทีทไปนะครับ ตอนนี้ ค่าฟรีคลอรีนอยู่ที่ เหลือ หกจุดเจ็ดเก้า เอ็น ที ยู นะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งก็คือจะมีตะกอนที่มันตกตะกอนไปแล้วด้วยนะครับถือว่าค่าความขุ่นลดลงมานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังเกินค่า มาตรฐานนะครับ เกิน ห้า เอ็น ที ยู อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ตัวอย่างที่สองเลยนะครับ มาที่ตัวอย่างที่สองนะครับ เป็นน้ำที่บ่อพักนะครับ ก็ หนึ่งจุดเก้า นะครับ จากการเริ่มต้นนะครับ ดูที่ว่าจากจากพีทไปแล้วนะครับ มีคลอรีนที่ สาม พี พี เอ็ม หนึ่งจุดสี่แปด นะครับ ตัวอย่างที่สามเป็นน้ำจากถังพักนะครับ ก่อนที่จะส่งเข้า ให้หมูกินนะครับผม สองจุดสามสาม นะครับ เอ็น ที ยู นะครับ หลังจากทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะมาเช็คค่าความขุ่นดูนะครับ ว่าค่าความขุ่น น้ำที่ทีทไปเนี่ย ก็คือตกตะกอนระดับตะกอนจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม นี่ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จาก หกจุดเจ็ด นะครับ เหลือ ห้าจุดสาม นะครับผม ตัวอย่างที่สองนะครับ น้ำที่ บ่อพักนะครับผม หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับ โอเค ส่วนที่ตัวอย่างที่สามเลยนะครับผม น้ำจาก ก่อน ก่อนกินนะครับ น้ำที่ถังพักนะครับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ